ผ้าหม้อห้อม มีรากฐานภูมิปัญญามาจากชาวไทยพวนที่อพยพมาจากเมืองเชียงขวาง ประเทศลาว มาตั้งถิ่นฐานที่บ้านทุ่งโฮ้ง จังหวัดแพร่ คำว่าหม้อห้อม มาจากการรวมคำว่าหม้อและห้อม ซึ่งหมายถึงพืชล้มลุกชนิดหนึ่งที่ใช้กิ่งและใบมาหมักในหม้อ แล้วนำมาย้อมผ้าดิบให้เป็นสีน้ำเงินหรือสีกรม ผ้าหม้อห้อม เป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่สืบทอดมาจากภูมิปัญญาชาวไทยพวน และได้รับการพัฒนาจนเป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดแพร่และประเทศไทย ชาวไทยพวนได้นำความรู้เรื่องการย้อมผ้าด้วยสีธรรมชาติจากต้นหอมมาเผยแพร่ โดยภูมิปัญญาการทำผ้าหม้อห้อมได้ถูกสืบทอดจากรุ่นสู่รุ่น ทำให้เกิดการพัฒนาลวดลายและเทคนิคการย้อมที่หลากหลาย ในอดีต ผ้าหม้อห้อมเป็นที่นิยมมากในกลุ่มคนทำงานในป่าไม้ เนื่องจากสีเข้มของผ้าทำให้มองเห็นรอยเปื้อนได้ยาก ความนิยมของผ้าหม้อห้อมแพร่หลายมากขึ้น หลังจากที่มีการนำมาใช้ในงานขันโตก ซึ่งเป็นการส่งเสริมวัฒนธรรมท้องถิ่น ในปัจจุบัน ผ้าหม้อห้อมได้รับการพัฒนาให้มีความหลากหลายในการออกแบบ ทำให้เป็นที่นิยมทั้งในและต่างประเทศ โดยขั้นตอนวิธีการย้อมมีดังนี้ หนึ่ง เตรียมผ้าขาวที่จะนำมาใช้ย้อม ตรงส่วนนี้เราสามารถจัดลวดลายเองได้ด้วยวิธีการต่างๆ เช่น นำไม้มาหนีบ หรือการเอาหนังยางมารัดเป็นต้น สอง เมื่อได้ผ้าแบบขั้นตอนแรกแล้ว ก็ถึงเวลาในการนำผ้าเหล่านั้นลงน้ำหมัก สาม เมื่อน้ำหมัก สาม เมื่อนำผ้าดังกล่าวจุ่มลงในน้ำหมักแล้ว ขั้นตอนต่อไปคือการตากผ้าให้แห้งประมาณ ห้า นาที สี่ เมื่อถึงเวลานำผ้าดังกล่าวมาล้างและตากให้แห้ง เพียงเท่านี้เราก็จะได้ผ้าหม้อห้อมซึ่งเป็นงานท้องถิ่นที่สำคัญของจังหวัดแพร่
ครับ
สวัสดีค่ะ
ผมผมขอจะขอสัมภาษณ์นะครับ
ค่ะ
คือผมอยากรู้ว่าวัฒนธรรมการย้อมผ้าเนี่ยมันส่งผลอย่างไรต่อชุมชนครับ
วัฒนธรรมการย้อมผ้าส่งผลยังไงใช่ไหมคะ อันดับแรกเลยที่ปฏิเสธไม่ได้ก็คือสร้างรายได้ สร้างอาชีพให้กับคนในชุมชนเนาะ ไม่ว่าจะเป็นคนที่มัดลาย คนเย็บ คนย้อม หรือแม้แต่คนรีด คนรีดผ้า อ่า ทุก ทุกทุกเอ่อกระบวนการผลิตเราสามารถสร้างรายได้สร้างอาชีพให้กับคนในชุมชนค่ะ ในในทุกอย่างเลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือทำให้วัฒนธรรมและภูมิปัญญาที่รุ่นปู่ย่าตายายทวดของเราตั้งแต่บรรพบุรุษของเราทำมาเนี่ย มันไม่หายไป มันก็ยังเป็นวิถีแบบเดิมๆ แต่อาจจะมีการปรับเปลี่ยนให้เข้ากับยุคสมัย อันนี้คือจุดสำคัญแล้วประเด็นที่เอ่อเรียกว่าสำคัญที่สุดอย่างบ้านพี่ที่เกิดขึ้นก็คือทำให้คนในครอบครัวอยู่ด้วยกันพร้อมหน้าพร้อมตา เพราะว่าเราไม่ต้องออกไปต่างจังหวัดเพื่อไปหางานหารายได้ เราสามารถอยู่ที่บ้านอยู่กับพ่ออยู่กับแม่อยู่กับน้อง แล้วมีงานมีรายได้ ตรงนี้คือสำคัญที่สุด
แล้วก็เอ่อในความคิดเห็นของพี่อะครับคือคิดเห็นอย่างไรกับในอนาคตเกี่ยวกับการย้อมผ้าครับแต่ว่าอยากให้คนสนใจมากขึ้นหรือว่าอยากให้มีเทคโนโลยีอะไรมากขึ้นหรือเปล่า
ค่ะ คือจริงๆอ่ะเรื่องเทคโนโลยีนี่ก็เป็นอะไรที่มันทำให้เอ่อมีความรวดเร็วเนาะในการผลิต แต่พี่มองว่าเสน่ห์ของการย้อมผ้าที่เป็นแบบดั้งเดิมอะมันเป็นอะไรที่ไม่สามารถหาได้ทั่วไป ย้อมได้วันละแค่สิบผืนก็ได้สิบผืน ถ้าเป็นแบบเอาเทคโนโลยีมาช่วย ย้อมได้เป็นร้อย มันกลายเป็นทุนนิยม เป็นการหาเงินมากกว่าสร้างคุณค่าให้กับวัฒนธรรม เอ่อ อยากให้ ทุกๆคนนะคะ ช่วยกันสนับสนุนสินค้าของชุมชน วิถีชุมชน วัฒนชุมชนให้มันคงอยู่ เพราะว่าพี่เชื่อว่าไม่ว่าโลกจะก้าวไปไกลแค่ไหน มีเทคโนโลยีมีนวัตกรรมที่ไกลแค่ไหนสุดท้าย มันจะย้อนคืนกลับมาสู่วิถีแบบดั้งเดิม เหมือนกับแฟชั่นอะแฟชั่นนะ แต่ก่อนคือเป็นแฟชั่นที่ล้ำมาก จนณปัจจุบันย้อนกลับมากลายเป็นแฟชั่นยุค เก้าสิบ แปดสิบ ทุกคนเรียกหาสิ่งเก่าๆคืนกลับมาพี่เลยมองว่า อะไรที่มันเป็นแบบดั้งเดิมอะมันเป็นเสน่ห์ที่ยั่งยืนแล้วขายได้ด้วยตัวของเขาเอง โดยที่เราไม่ต้องปั้นแต่ง ค่ะ
ก็ขอบคุณนะครับที่ให้ความรู้
ขอบคุณครับ
ทั้งนี้ผ้าหม้อห้อมในปัจจุบันได้มีการพัฒนามากขึ้น จะเห็นได้ว่าผ้าหม้อห้อมมีความสำคัญกับจังหวัดแพร่ ด้วยเป็นงานท้องถิ่นชนิดหนึ่งที่อาศัยภูมิปัญญาในการสร้างสรรค์ผลงาน โดยปัจจุบันผ้าหม้อห้อมได้มีสินค้าที่หลากหลายมากขึ้น รอให้ทุกคนติดตามไปพร้อมกันนะครับ